จะมีพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำคืนสู่ธรรมชาติ ซึ่งการจัดในครั้ง ประมงอำเภอหนองแคนะคะ แล้วก็ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และทุกๆภาคส่วนเมื่อทราบว่า
มอบพันธุ์สัตว์น้ำให้แก่ตัวแทนเกษตรกรเพื่อนำไปปล่อยในพื้นที่ และกล่าวเปิดงานวันประมงแห่งชาติพร้อมทำพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ
ประชาชนทุกท่าน ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี 2500
ส่งงานไม่ได้ครับ
นะคะเพื่อที่จะให้ สัตว์น้ำและมีโอกาสขยายพันธุ์ ต่อไปวันนี้เป็นวันประมงแห่งชาติก็จะขอ ความ ร่วมมือทุกคน
และต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายกสุนทรสมนาคนะครับที่ให้
กันขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เป็นต้นมานะครับ ก็ใช้เส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางการคมนาคมก็ดีเป็น
เชิญท่านที่อยู่บนเวทีนะคะ อยู่ด้านหลังท่าน